คืนนี้มานอนบ้านร้างอีกแล้วนะครับ FC นี่ครับ นอนบ้านร้าง มาก่อไฟ จุดไฟ เดี๋ยวพร้อมนี่เตรียมกาแฟข้าวเหนียว ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ลงทะเลกันอีกแล้วนะครับ ลงทะเล แต่วันนี้พิเศษนะครับ มาหาหอยกันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ในป่าโกงกางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินลงไปหาหอยกันพร้อมๆ กันนะครับ ว่าวันนี้จะหมานไม่หมานนะครับ มาหมายใหม่นะครับ หมายนี้ไม่มีใครเคยมานะครับท่านผู้ชม ก็วันก่อนก็มาครั้งหนึ่งแล้วกับทีมงานนะครับ ที่ท้ายบ่อกุ้งนะครับ โอเค เดี๋ยวมาคอยติดตามชมพร้อมๆ กันนะครับ ว่าวันนี้จะได้หอยกลับบ้านสักกี่ตัว โอเค ไป โอ้ บุกป่า บุกป่ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับท่านผู้ชม บุกป่าลุยโคลน เดี๋ยวหาหอยกัน เจอที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปขุดดูนะครับท่านผู้ชม โอเค ไป โอ้โห โอ้เจอเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โห โอ้เยอะมากนะครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหมาเลยครับมาเลยครับ โอ้มาเลยครับท่านผู้ชม โอ้มาถึงปั๊บก็เจอเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหนี่ครับ2 4 6 8โอ้โห วันนี้มาหาหอยกันนะครับท่านผู้ชม โอ้โหหมายนี้นะครับท่านผู้ชม หมายนี้ก็ได้โอ้โหคุ้มเลยครับ โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห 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 เยอะมากนะ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม โอ้ โห เก็บไปเลยครับ สุดยอดเลยครับวันนี้ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม หมายเดียว โอ้โหครับท่านผู้ชม หมายเดียวนะครับท่านผู้ชมนี่โอ้โหหมายเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม โอ้มาหมายเดียว โอ้คุ้มเลยนะครับไปกันต่อ ครับหมายเดียวโอ้โห นี่ ใส่ตรงก่อน โอ้โหหมายเลยครับ ขวัญเละเลยครับวันนี้ท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โหไม่เคยมานานเลยครับท่านผู้ชมหมายนี้นะครับท้ายบ่อกุ้งนะครับโอ้โห สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับไป เลยครับท่านผู้ชม ไม่เคยมาตั้งนานโอ้โหมาลุยโอเค เดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมไป โอ้โหสามเลยนะครับโอ้โห ตัวโตๆเลยนะครับ โอเคหมายนี้สาม โอ้โห สาม ตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่ ตัวใหญ่เลย โอ้โห โอ้ โอ้ นี่ครับตัว ใช้ได้นะครับ โอ้โหตอนนี้อยู่ที่ป่า โกงกางครับที่ในโคลนนะครับท่านผู้ชม ในโคลน หาหอย โอ้โห หาหอยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โหเจออีกแล้ว โอ้ย หมาเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหหมาเลยครับตรงนี้ โอ้โห หมาเลยครับนี่ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห ยอดเลย โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้ โหหมาเลยครับนี่ โอ้โห ตัวใหญ่เลยนะครับนี่ โอ้โห ท่านผู้ชม ก็วันนี้สุดยอดเลยครับนี่ไม่เคยมาตั้งนานนะครับนี่ ก็ได้หอยโอ้โห หอยเยอะมากครับวันนี้ตัวใหญ่ตัวโตเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหไม่เคยมาตั้งนานนะครับท้ายบ่อกุ้ง ที่เคยมาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับโอ้โหไม่เคยมาโอ้สุดยอดเลยครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับมาตัวใหญ่โตๆเลยนะครับโอ้โห 3 5โอ้โห 7 10 2 4 6 8 20โอ้โหตัวใหญ่เลยนะครับ40-50 ตัวนะครับท่านผู้ชม วันนี้สุดยอดเลยครับ คุ้มเลยครับวันนี้ที่ออกเสร็จจากภารกิจที่สวนยางก็ออกมา หมานเลยนะครับโอ้โห โอเค เดี๋ยวล้างมือก่อนนะครับ เดินมาถึงต้นนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้อีกต้นนะครับ ต้นนี้อีกต้นที่ วันก่อนที่ เมื่อหลายปีที่แล้วมาดักกุ้งนะครับจุดนี้นะครับ เมื่อ2 ปีที่แล้วน้ำก็กำลังตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวลงไปล้างหอยก่อนนะครับ กับบรรยากาศนะครับบรรยากาศในต้นที่ดักกุ้งเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่ต้นเหนือนะครับต้นเหนือต้นใต้ที่ ผมเคยลงไปทำคลิปวันก่อนนะครับต้นใต้ วันนี้มาล้างหอยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ได้โอเคเลยนะครับวันนี้จับกับท่านผู้ชม โอเคเราได้เดินทางกลับนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาหอยไปทำให้เขาผ่าให้แล้วก็ เอาไปแกงส้มนะครับไม่แน่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเมนูอะไรนะครับท่านผู้ชม โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องด้วยนะครับโอ้โหคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับนี่หยวกแป้งนะครับท่านผู้ชม หยวกแป้งนี้เอาไปแกง กับหอย โอ้โห นี่หยวกมันสกุลเดียวกับปาล์ม มะพร้าวนะครับท่านผู้ชม นี่ครับใบว่าวที่เคยเอาไปทำว่าวให้กับหลานนะครับ โอเคได้เดินทางกลับนี่อันนี้กินได้นะครับ ตัวนี้จะกินได้ยอดของมันจะกินได้ ต้นพังกา นะครับดอก ลูกพังกานะครับ ป่าโกงกางลูกป่าโกงกางนี่ครับลูกนี้จะครับจะท่านผู้ชม มันไปตกตรงไหนมันจะหอกตรงนั้นนะครับเพราะว่า ป่าโกงกางที่เยอะมากกว่าอะไรนะครับ นี่ครับลูกกินได้นะครับ นี่ยอดของมันจะกินได้ โอเคเดี๋ยวไป ที่จอดรถนะครับ โอ้โห ท้ายบ่อกุ้งไทยนี้หมานประจำเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่มาจะนานนะครับ หยบหยบ หมายหยบนะครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับเปลือกหอยที่วันก่อนที่ได้หอยแครงลิงมานะครับแล้วก็นี่ครับหอยกันนะครับโอเค